ตรงประเด็น เปิดสัปดาห์ด้วยมุมมองการลงทุนและภาพรวมเศรษฐกิจ กับ ทวีศักดิ์ เผ่าพัลลภ
สวัสดีครับ ก็ขอสวัสดีปีใหม่กับท่านผู้ชมทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ เนื่องในโอกาสสัปดาห์นี้นะครับ เป็นวันตรุษจีนนะครับ ก็สำหรับวันนี้เองนะครับ ผมมี สาม เรื่องที่อยากจะไฮไลท์นะครับ อันแรกจะเป็นการติดตามสถานการณ์ของทรัมป์นะครับ หลังจากเข้าออฟฟิศนะครับทำงานในสัปดาห์แรก นะครับ อันอันที่สองนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของการขึ้นดอกเบี้ยของแบงก์ชาติญี่ปุ่น นะครับ กับผลกระทบนะครับต่อตลาดนะครับ สุดท้ายจะเป็นเรื่องของค่าเงินบาทนะครับที่แข็งขึ้นมาค่อนข้างแรงนะครับในสัปดาห์ที่ผ่านมา ถ้าเราไปดูหุ้นทั่วโลกนะครับก่อนนะในหน้านี้ก็จะเห็นว่าปรับขึ้นนะครับใช้ได้นะครับประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็หลายๆประเด็นรวมกันนะครับ อันแรกเนี่ยจะเป็นเรื่องของผลประกอบการในไตรมาสสี่นะครับที่ประกาศออกมายังดูดีต่อเนื่องนะครับ อันที่สองนะครับทรัมป์เข้ามาทำงานนะครับในสัปดาห์แรกเนี่ยดูเหมือนท่าทีที่ขึงขังเกี่ยวกับการกีดกันทางการค้าก่อนหน้านั้นนะครับดูเหมือนว่าจะแผ่วลงไปนะครับก็สร้างความสบายใจให้กับตลาด ระดับหนึ่งนะครับแล้วก็ทรัมป์เองนะครับร่วมกับ บริษัทเทคนะครับหลายๆอันนะครับออกมาประกาศ การลงทุนนะครับเกี่ยวกับ เอ ไอ นะครับ มูลค่าหลายแสนล้านเหรียญนะครับอันนี้ก็เป็นปัจจัยที่หนุนหุ้นกลุ่มเทคด้วยนะครับ ส่วน bond yield สัปดาห์ที่ผ่านมาค่อนข้างทรงตัวนะครับสินทรัพย์ทางเลือกที่ปรับขึ้นดีสุดจะเป็นทองคำนะครับปรับขึ้นถึง สองเปอร์เซ็นต์ ครึ่งนะครับ ค่าเงินนะครับจะเคลื่อนไหวค่อนข้างแรงเหมือนกันนะครับส่วนหนึ่งก็เป็นความคลายความกังวลนะครับจาก ความกลัวการกีดกันทางการค้านะครับก็ทำให้ currency ที่กระทบแรงก่อนหน้านั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นยูโรนะครับก็เด้งขึ้นมา สองเปอร์เซ็นต์ สองจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับค่าเงินหยวนก็เด้งขึ้นมา หนึ่งจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ แต่ที่น่าสนใจนะครับสองอันนะครับคือค่าเงินเยนนะครับถึงแม้ว่าจะมีการปรับขึ้นดอกเบี้ยนะครับแต่รอบนี้ตลาดไม่ได้ตกใจเท่าไหร่นะครับค่าเงินเยนเนี่ยแข็งค่าขึ้นเพียงเล็กน้อยนะครับประมาณ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ ที่น่าสนใจอีกอันหนึ่งคือบ้านเรานะครับเป็นอีกครั้งหนึ่งที่เวลาแข็งเนี่ยแข็งแรงกว่าชาวบ้านมากๆเลยนะครับปรับขึ้นมาถึง สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับไปอยู่ที่แถวๆ สามสิบสามจุดหก นะครับ ไปดูประเด็นแรกก่อนนะครับอันนี้ก็จะเทียบให้ทุกท่านดูนะครับ ประมาณเรียกว่าเป็นสมมุติฐานนะครับของเราก่อนที่ทรัมป์จะเข้ามาดำรงตำแหน่ง นะครับเกี่ยวกับนโยบายหลักต่างๆนะครับแล้วก็ประเมินหลังจากสัปดาห์แรกผ่านไปนะครับทรัมป์ก็ทำอะไรมากมายเหมือนกันนะครับมีการ เซ็น Executive Order นะครับกว่า สองร้อย อันนะครับแล้วก็มีอันออก Memo นะครับให้กระทรวงแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับเพื่อไปทำงานนะครับแล้วก็มีสัมภาษณ์ อีกอีกหลายหลายครั้งเลยนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะมีข้อมูลเพิ่มขึ้นมาพอสมควรนะครับในการประเมินสถานการณ์ว่าทรัมป์เนี่ยนโยบายไหนจะทำจริงหรือไม่ทำจริงยังไงนะครับก็ต้องบอกว่า เทียบกับการคาดการณ์ของเรานะครับ ค่อนข้างจะใกล้เคียงนะครับเรามีความเชื่อมั่นมากขึ้นนะครับในใน assumption หลายๆอย่างของเรานะครับอย่างเช่นสองอันแรกนะครับเรื่องของการกีดกันทางการค้านะครับอันนี้ก็คือเราเชื่อว่าคงไม่สามารถทำได้อย่างเต็มที่ที่ทรัมป์สัญญาไว้นะครับ ก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับดูเหมือนอย่างกรณีของจีนนะครับทรัมป์ก็ออกมามีท่าทีที่ที่ซอฟต์ลงมาระดับหนึ่งนะครับบอกว่ามีการคุยกับผู้นำจีนแล้วก็เป็นไปได้ด้วยดีนะครับแล้วก็ไม่ได้มีการประกาศใน day one นะครับมาตรการการเก็บภาษีนำเข้าเพิ่มขึ้นนะครับเป็นแค่การขู่เฉยๆ นะครับ แล้วก็ในภาพรวมเรื่องนโยบายการค้าเนี่ยทรัมป์มีการสั่งงานนะครับให้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับไปประเมินมานะครับว่าแนวทางที่จะเก็บภาษีนำเข้าเพิ่มเนี่ยควรจะทำอย่างไรแล้วก็ให้กลับมาภายในวันที่หนึ่งเมษายนนะครับมันท่าทีอย่างนี้นะครับก็แสดงว่าทรัมป์เนี่ยมีความรอบคอบมากขึ้นนะครับอย่างที่เราคิดนะว่ารอบนี้เงินเฟ้อมันสูงกว่าปกตินะครับแล้วทรัมป์ก็ได้รับการเลือกตั้งเข้ามาส่วนหนึ่งก็คือเข้ามาแก้ปัญหาเงินเฟ้อนะครับเพราะฉะนั้น ก็ยังมองว่านะครับภาษีนำเข้าจากจีนเนี่ยเบ็ดเสร็จคงเพิ่มได้แค่ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่ถึง หกสิบ แล้วก็เรื่องของ global tariff นะครับที่จะเก็บจากทั่วโลกเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งโลกเนี่ยน่าจะเป็นบางรายการนะครับบางสินค้าแล้วก็บางประเทศมากกว่านะครับ เรื่องที่ทรัมป์ค่อนข้างเน้นนะครับแล้วก็ยังเน้นต่อนะครับอันนี้น่าน่าจะทำจริงจังนะครับคือเรื่องของ การลดนะครับหรือการเนรเทศนะครับแรงงานต่างด้าวนะครับแต่ว่าอันนี้ก็จะเป็นในเชิงปฏิบัตินะครับเราก็ยังเชื่อว่าน่าจะเป็นลักษณะของการที่ immigration flow ที่ไหลเข้ามาในสหรัฐเนี่ยมันจะชะลอลงไปนะครับมากกว่าที่จะติดลบนะครับแล้วก็น่าจะเป็น flow ที่คล้ายๆกับทรัมป์ในสมัยแรกนะครับมากกว่านะ เรื่องของ มาตรการทางการคลังนะครับแน่นอนว่าทรัมป์ไม่ได้มีอำนาจเบ็ดเสร็จนะครับต้องพึ่งสภาเพราะฉะนั้นก็ไม่ได้มีความชัดเจนตรงนี้ขึ้นมานะครับเราก็ยังเชื่อเหมือนเดิมนะครับว่าตัวภาษีการลดภาษีบุคคลธรรมดานะครับน่าจะต่ออายุไปครบทุก bracket นะครับแต่ว่านิติบุคคลเนี่ยน่าจะทำได้แค่บางส่วนนะครับทำไม่ได้เต็มที่เพราะเรื่องของการขาดดุลงบประมาณที่เพิ่มขึ้นนะครับกับหนี้สาธารณะที่ยังอยู่ในระดับสูง นะครับ การผ่อนคลายกฎเกณฑ์นะครับใน sector ต่างๆเนี่ยจริงๆมีโฟกัสหลักๆพูดชัดๆแค่อันเดียวคือ sector พลังงาน นะครับเพราะฉะนั้นก็คงเป็นสิ่งที่ทรัมป์เนี่ยพยายามจะจะทำต่อไปนะครับแต่ต้องบอกว่า มันจะมาแบบค่อยเป็นค่อยไปนะครับถึงแม้จะมีความผ่อนคลายกฎเกณฑ์เรื่องของใบอนุญาตในการขุดเจาะน้ำมันสำรวจพวกนี้นะครับอันนี้มันจะค่อยๆมาตามกลไกการตลาดนะครับอาจจะไม่ได้มาเร็ววันนะเพราะฉะนั้นก็เป็นปัจจัยลบนะครับต่อราคาก๊าซและพลังงานในระยะกลางมากกว่านะครับ ทีนี้นะครับ ก่อนจะไปหน้าถัดไปก็ขอสรุปนะครับแล้วจะมีผลกับการลงทุนยังไงนะครับ ก็ต้องบอกว่า น่าจะคล้ายกับที่เราคาดการณ์นะครับถ้าเป็นในแง่ของทิศทางดอกเบี้ย ก็ยังเชื่อว่าน่าจะมีการลดดอกเบี้ยได้สองครั้งนะครับในปีนี้ ส่วนเรื่องของตลาดหุ้นเนี่ยนะครับต้องบอกว่าช่วงหลังเนี่ยตลาด ก็ มีเรียกว่ามีความสบายใจก่อนหน้าที่ทรัมป์จะเข้ามาแล้วนะครับแล้วก็เราไปดูหุ้นในแต่ละ sector ในแต่ละรายตัวเนี่ยก็มีแค่ส่วนหนึ่งนะครับที่สะท้อนความเสี่ยงเกี่ยวกับการกีดกันทางการค้าเข้าไป นะครับบางส่วนเนี่ยกลายเป็นว่า outperform ตลาดด้วยซ้ำไปทั้งๆที่อาจจะกระทบระดับหนึ่งเพราะฉะนั้นวันนี้เราคิดว่ายังมีโอกาสนะครับถ้าสุดท้ายในไตรมาสสองตั้งแต่หนึ่งเมษายนเป็นต้นไปเนี่ยมีการประกาศนะครับการกีดกันทางการค้าออกมาอันนี้อาจจะทำให้ตลาดมีความผันผวนในช่วงครึ่งปีแรกได้อยู่นะครับ สัปดาห์นี้นะครับจะมีการประชุม ทาง Fed นะครับแบงก์ชาติของอเมริกานะครับก็เชื่อว่าน่าจะคงดอกเบี้ยที่ สี่จุดสองห้า ถึง สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิม นะครับ อย่างไรก็ตามนะครับถ้าดูตลาดตราสารหนี้ในช่วงหลังเนี่ยก็มีความกังวลนะครับว่า Fed เนี่ยอาจจะลดดอกเบี้ยไม่ได้นะครับหรือว่าอาจจะต้องเพิ่มดอกเบี้ยขึ้นด้วยซ้ำไป นะครับเราคิดว่าอันนี้ตลาดกังวลมากไปนะครับแล้วก็เชื่อว่า Fed เนี่ยจะ ไม่ commit ตัวเองกับทิศทางดอกเบี้ยมากเกินไปนะครับถึงแม้ตัวเลขเศรษฐกิจถ้าเราดูขวามือนะครับ จี ดี พี now นะครับเป็นตัว tracking จี ดี พี ในไตรมาสสี่ของสหรัฐนะครับที่ยังแข็งแกร่งที่ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ตลาดแรงงานดูเหมือนจะค่อนข้าง stable แล้วเนี่ยนะครับแต่ว่าอัตราเงินเฟ้อนะครับตัวเลขล่าสุดที่เราเห็นเนี่ยยังมีทิศทางที่ชะลอตัวลงได้อยู่เพราะฉะนั้น Fed ก็น่าจะเปิด option ตัวเองไว้นะครับ คงจะไม่ไปบอกว่าจะไม่ลดดอกเบี้ยอีกต่อไปหรืออะไรนะครับก็ คิดว่าถ้าดู dot plot นะครับหรือการคาดการณ์ของตัว Fed เองนะครับในแง่ของทิศทางดอกเบี้ยล่าสุดเนี่ยเขา forecast ไว้ที่ลดสองครั้งนะครับในปีนี้คงไม่ได้มาส่งสัญญาณที่จะเปลี่ยนอะไรตรงนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับก็ตัว bond yield นะครับถ้าเป็นระยะสั้นหรือกลางเนี่ยเรายังเชื่อว่าวันนี้ตลาด อาจจะมีมุมมองเรื่องการลดดอกเบี้ยเนี่ยน้อยเกินไปเราเชื่อว่า bond yield ระยะสั้นกับกลางมีโอกาสจะลงได้อีกนะครับ ไปเรื่องถัดไปนะครับคือ Bank of Japan นะครับมีการประชุมสัปดาห์ที่ผ่านมาปรับ ขึ้นดอกเบี้ยนะครับ จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ มาอยู่ที่ครึ่งเปอร์เซ็นต์นะครับอันนี้ก็ค่อนข้างจะตรงกับที่ตลาดคาดนะครับคาดการประมาณสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของตลาดก็ก็มองว่าปรับขึ้น นะครับแต่ว่าต้องบอกว่าแบงก์ชาติญี่ปุ่นก็มีท่าทีที่เข้มงวดขึ้นระดับหนึ่งนะครับมีการปรับประมาณการเงินเฟ้อขึ้น นะครับ แล้วก็ ดูโทนโดยรวมเนี่ยดูเหมือนจะ มีความเข้มงวดขึ้นขึ้นบ้างนะครับแต่ในมุมมองเรานะครับ อันนี้มันค่อนข้างจะเป็น data dependent นะครับที่เขามีท่าทีอย่างนี้นะครับเพราะว่าตัวอัตราการปรับค่าจ้างแรงงานเนี่ยช่วงหลังมันปรับขึ้นมานะครับแล้วก็น่าจะอยู่ระดับที่สามารถ sustain ให้เงินเฟ้อเนี่ยมันอยู่ที่ สองเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับก็เป็นที่มาของความเข้มงวดตรงนี้นะครับแต่ว่า ระยะข้างหน้าเนี่ยก็ยังเชื่อว่าน่าจะเป็น data dependent นะครับขึ้นกับ data ที่ออกมาถ้า data ไม่ support ให้ปรับขึ้นดอกเบี้ยต่อเนื่องเนี่ยก็คงไม่ได้รีบปรับอะไรนะครับแล้วก็ถ้าไปดูทั้งปีนะครับวันนี้ global bank หลักๆเนี่ยนะครับคาดการณ์ว่าจะมีการปรับขึ้นดอกเบี้ยตลอดทั้งปีนี้ที่เหลือนะครับอีกเพียงครั้งหรือสองครั้งนะครับจบปีเนี่ยมากสุดอาจจะไปอยู่ที่ไม่เกินเปอร์เซ็นต์หนึ่งนะครับจากระดับปัจจุบันอยู่ที่ครึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วอีกอีกอันนึงนะครับที่อยากจะฉายภาพก็คือว่า อยากจะให้นึกภาพของอเมริกาในช่วงปีสองปีที่ผ่านมานะครับมีการปรับขึ้นดอกเบี้ยก็จริงนะครับแต่ว่าเป็นการปรับที่ นอกจากนอกจากจะเป็นการจัดการกับเงินเฟ้อนะครับเป็นการสะท้อนภาพของเศรษฐกิจที่มันดูดีขึ้น นะครับญี่ปุ่นก็เช่นเดียวกันนะครับ เงินเฟ้อที่มันปรับขึ้นมาได้เพราะอัตราค่าจ้างแรงงานมันปรับขึ้นเนี่ยมันจะช่วย sustain นะครับการเติบโตของ nominal จี ดี พี ของญี่ปุ่นนะครับให้อยู่ระดับที่ค่อนข้างดีนะครับประมาณสัก สามเปอร์เซ็นต์ นะครับที่เรามองไว้ในระยะปีสองปีข้างหน้าจนถึงระยะกลางนะครับแล้วก็กลับมาที่ชาร์ตเดิมนะครับอยากจะโชว์ให้ดูอีกครั้งหนึ่งกราฟทางด้านขวานะครับว่า ตัว nominal จี ดี พี เนี่ยมันมีความสัมพันธ์กับดัชนีหุ้นญี่ปุ่นนะครับค่อนข้างแน่นแฟ้นเลยนะครับถ้าตัวเลขกลมๆก็คือถ้า nominal จี ดี พี ที่เราคาดการณ์ สามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยปกติหุ้นญี่ปุ่นก็จะโตประมาณ สี่ เท่านะครับตกประมาณ สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ต้นๆเพราะฉะนั้นเราก็ยังมีมุมมองด้านบวกต่อหุ้นญี่ปุ่นนะครับในมุมของการเติบโตเศรษฐกิจที่จะช่วยตลาดหุ้นนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยกลับไปดูในแง่ของ เรื่องของบริษัทนะครับหลายๆมุมนะครับกราฟซ้ายสุดเนี่ยจะเป็นการลงทุนนะครับ capital expenditure ในภาวะที่เงินเฟ้อสูงขึ้นมาเนี่ยก็เป็นข้อดีอย่างหนึ่งนะครับที่บริษัทเนี่ยต้องพยายามในการที่จะลงทุนนะครับในสินค้าทุนนะครับเพื่อที่จะมา ลดต้นทุนในการผลิตนะครับในภาวะเงินเฟ้อที่สูงขึ้นนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวที่ช่วย หมุนกลับมานะครับทำให้การเติบโตเศรษฐกิจแล้วก็กำไรเนี่ยมันดีได้ต่อเนื่องนะครับกราฟตรงกลางเนี่ยจะเป็นการโชว์นะครับว่าการทำ corporate reform นะครับที่พยายามจะเพิ่ม return on equity เนี่ยก็เห็นผลอย่างชัดเจนมากขึ้นเรื่อยๆนะครับมีการทำ share buyback นะครับเพื่อที่จะบริหารตัว capital นะครับไม่ให้มีเยอะเกินไปและเป็นตัวถ่วง return on equity นะครับอันนี้ก็จะเป็นปัจจัยหนุนนะครับที่น่าจะทำให้ discount valuation ของหุ้นญี่ปุ่นเนี่ยมันแคบลงเรื่อยๆนะครับเทียบกับหุ้นโลกนะ สุดท้ายไปที่ค่าเงินนะครับก็ต้องบอกว่าค่าเงินบาทเนี่ยที่แข็งขึ้น นะครับต้องบอกว่าแข็งมากกว่าทั้ง dollar index นะครับเพราะ dollar index สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย อ่อนตัวลงไปแค่เปอร์เซ็นต์กว่าๆนะครับประมาณ หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เงินบาทเนี่ยแข็งค่าขึ้นถึง สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ outperform regional currency ค่อนข้างเยอะนะครับอันนี้ก็เป็นภาพที่เราเห็นตั้งแต่ครึ่งหลังของปีที่แล้ว นะครับก็ฉายให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับกราฟทางด้านซ้ายเส้นสีเทาเนี่ยจะเป็นค่าเงินบาทนะครับ จะค่อนข้าง outperform เยอะนะครับก็ สาเหตุนะครับสัปดาห์ที่แล้วก็ชัดเจนนะครับเป็นเรื่องของการที่ดอลลาร์มันอ่อนลงมาแต่ว่า ถึงแม้เราไปจับความสัมพันธ์นะครับแล้วดู dollar index ที่ประมาณแถวๆนี้ครับหนึ่งร้อยเจ็ด หนึ่งร้อยแปด โดยปกติเนี่ยมันควรจะให้ค่าเงินบาทนะครับ ยู เอส ดี ไทยบาทเนี่ยที่ประมาณ สามสิบหก แต่วันนี้ค่าเงินบาทมันแข็งมากนะครับอยู่ที่ประมาณ สามสิบสี่จุดหก นะครับก็ขอไล่ไปอีกครั้งหนึ่งนะครับอันนี้เคยพูดมาแล้วนะครับในอดีตแต่ว่าไปดูตัวเลขล่าสุดเนี่ยก็ถ้าเป็นเรื่องของ Fund Flow นะครับถ้าดูไตรมาสสี่ต่อเนื่องถึงต้นปีนะครับกราฟทางด้านขวาบนเนี่ยก็ยังไม่เห็น Fund Flow เข้ามาเก็งกำไรค่าเงินบาทที่ผิดปกตินะครับค่อนข้างจะทรงๆนะครับแล้วก็ถึงแม้บ้านเรานะครับยังไม่ได้ลดดอกเบี้ยนโยบาย นะครับในภาวะที่เงินเฟ้อต่ำเนี่ยเราก็มีดอกเบี้ยใน real term ที่สูงระดับหนึ่งอาจจะเป็นตัวที่ attract capital flow เข้ามาแต่ถ้าถ้าไปเทียบกับประเทศเพื่อนบ้านนะครับดูกราฟดูตารางทางด้านซ้ายล่างเนี่ยเราก็อยู่กลางๆนะครับไม่ได้สูงมากขนาดนั้นแล้วก็ จากการคาดการณ์นะครับว่าแบงก์ชาติไทยเนี่ยน่าจะปรับลดดอกเบี้ยนะครับตั้งแต่ไตรมาสสองเป็นต้นไป เพื่อช่วยหนุนเศรษฐกิจนะครับที่มันมีการอ่อนตัวลงมาเนี่ยก็เชื่อว่าจะเป็นปัจจัยหนุนให้บาทอ่อนได้นะครับ เราก็ไปดูเรื่อง seasonal factor นะครับอันนี้เราเคยโชว์แล้วนะครับว่าส่วนหนึ่งในไตรมาสสี่จนถึงต้นปีเนี่ยมันเป็นเรื่องของการท่องเที่ยวนะครับเราก็ต้องบอกว่าในเดือนธันวาเนี่ย tourist arrival เติบโตดีจริงๆนะครับประมาณ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ในเดือนมกราเนี่ยวันตรุษจีนเร่งเข้ามาเร็วกว่าปกติกว่าปีทั่วไปนิดนึงนะครับก็อาจจะทำให้ มี inflow นะครับเงินจากต่างชาติเข้ามาท่องเที่ยวแล้วก็แลกเงินบาทเยอะหน่อยนะครับก็เลยแข็งเป็นพิเศษนะครับ อีกอันนึงนะครับเรามีตัวเลข การส่งออกนะครับถึงเดือนธันวาแล้วนะครับความน่าสนใจก็คือถ้าเราไปดูทั้งปีที่แล้วเนี่ยนะครับ ถือว่าไทยเนี่ยเติบโตได้ดีนะครับ export เนี่ยโตถึง ห้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ year on year แต่ว่ากลายเป็นว่ามีการขาดดุลนะครับการค้าเนี่ยถึง หกพันสามร้อย ล้านเหรียญ แล้วก็เร่งตัวขึ้นจากการขาดดุล สามพันสี่ร้อย ล้านเหรียญในปี สองพันยี่สิบสาม นะครับแล้วก็ขาดดุลเยอะนะครับเมื่อเทียบกับก่อนโควิดเนี่ยเราจะเกินดุลการค้าประมาณปีละหมื่นล้านเหรียญ นะครับอันนี้ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับที่ในระยะกลางนะครับจะเป็นตัวถ่วงค่าเงินบาทนะครับถึงแม้การส่งออกจะเติบโตดีในปีที่แล้วเนี่ยนะครับแต่ว่าดุลการค้าที่แย่เนี่ย ส่วนหนึ่งสะท้อนนะครับความสามารถในการแข่งขันนะครับอะไรที่ขายได้เยอะเนี่ย เป็นจำนวนมากเนี่ยมันเกิดจากการที่ rerouting นะครับคือประเทศอื่นอย่างเช่นประเทศจีนเนี่ยเข้ามาผลิตในไทยนะครับแล้วก็ส่งออกไปต่างประเทศโดยที่วัตถุดิบต้นทางนะครับ ก็มาจากจีนซะเยอะนะครับเพราะฉะนั้น domestic content ที่จะ add value ให้กับการส่งออกของไทยเนี่ยไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับมันก็เป็นที่มานะครับเรื่องของความสามารถในการแข่งขันกับการ rerouting ตรงนี้เนี่ยก็ทำให้ดุลการค้าของเราไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็น่าจะเป็นปัจจัยถ่วงนะครับเงินบาทในระยะกลางนะครับเรายังมองกรอบนะครับค่าเงินบาทนะครับอยู่ที่ สามสิบสี่ถึงสามสิบแปด นะครับค่ากลางก็คือ สามสิบหก นะครับมันน่าจะอ่อนจากเลเวลปัจจุบันได้นะครับ ก็เป็นทั้งหมดของวันนี้นะครับเราพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะครับวันจันทร์เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีครับ
เริ่มต้นลงทุนกับหุ้นและกองทุนรวมได้แล้ววันนี้ ง่ายๆ เพียงแค่ดาวน์โหลดแอป KKP Mobile